เย็กแตกว้ายได้อี แตก ก็จากที่ดูไฮไลท์กันไปนะครับผมก็คลิปนี้ก็มา TheHulK กันอีกเช่นเคยนะครับอาทิตย์นี้ก็จะ TheHulK กับ Retrospect รัวๆเนาะแล้วก็จะมีเคนหมวยแทรกมาด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยโปรโมชั่นเนี่ยจะเหมือนที่ผมโปรโมทไปคลิปที่แล้วนะครับก็คล้ายๆเดิมก็มีเริ่มต้นที่เซตห้าสิบนะครับไปถึงเซตพันนะครับผมคลิปนี้เราจะเล่นเป็นพวกสามร้อยแล้วก็มี อี เอ็กซ์ ผสมผสมไปด้วยนะครับผมแล้วก็ เป็นเซตสองพันห้าร้อยเขาเรียกว่าอะไรนะเติมทีเดียวนะครับก็จะมีเริ่มต้น สองพัน นะครับจะได้เป็นทุกอย่างเลยยกเว้นปืนนะครับปืนเนี่ยเติม สองพันห้าร้อย เอานะครับประมาณนี้ละกันนะแล้วก็ในส่วนของ ตัวเช่าก็เหมือนเดิมนะครับยี่สิบบาทหนึ่งชั่วโมงนะใครที่งบน้อยนะครับก็เช่าตัวนี้เอานะยี่สิบห้าบาทหนึ่งวันนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของ วี ไอ พี นะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะอันนี้ก็เป็นติด top เซิร์ฟนะครับยิงซอมบี้อะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนี้ ก็ห้องลงห้องล็อกเหมือนเดิมโอเคแล้วก็ในส่วนของใครที่แชร์กลุ่มนะครับห้ากลุ่มนะครับได้รับเป็นของตามนี้เลย ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันนะครับไป
One hour later.
มานะครับวันนี้เราจะมารีวิวเซตสามร้อยก็พอแล้วเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องเอาเยอะหรอกครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเรายิงสั่งทำแต่งแล้วชิวๆเดี๋ยวเราเราเก็บไปเล่นวันเสาร์อะ สั่งทำเรานะครับ เก็บไปเล่นวันเสาร์บอกเลยมันมัน สามร้อยก็พอแล้วครับตอนนี้ หวังว่าจะไม่มีคนเล่นแบบเซตพวกเก้าเก้านะ ผมไม่อยากควักมาอยากเล่นแค่สามร้อยพอนะครับวันนี้ เจอเป้าหมายแล้ว ครับ ครับ
เอ้ยฝั่งนี้ผมนะ
หาหาหา ไอเชนเนี่ยตาย ตายมึงตายมึงตาย แค่ห้าสิบก็มีค่า มึงตาย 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 เฮ้ยมันถึงยังวะเฮ้ย ไอชิ้นนี่ปะคุ้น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 ไอปลาหมึกอะ ไอปลาหมึกนี่คุ้นคุ้น อาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับขอโทษที เฮ้ยมึงอย่ามาเล่นชั้นสองกันได้ปะปวดหัวไอ้เหี้ย แตก กูมีไล่จุ้งอย่างเดียวอะไอสัตว์ ตายตาย ตาย หายไปละ เราหาก่อนนะครับ
ผมจะวิ่งบังทำไมวะ
เฮ้ย เจอละ หนีก่อนครับไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยยิ้มมืดเลย
ปิดห้องทำไมผมก็โดนดิ
<laughs> อย่ามีท้องได้ไหม เอาตัวรอดก่อน
ผมพอไก่แล้วไม่ชัดเลย
มึงจะตายไหม ไอ้ชื่อมันไม่ตายจริงเหรอวะ ไอ้ชื่อนี่ใครเนี่ย สงสัยไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับที่จะฟันพวกเซต ที่ไม่ใช่ห้าสิบนะ เฮ้ยกูว่าไล่เยอะอยู่นะที่แต่ละช็อตเนี่ย หนีก่อนดีกว่า สามร้อยคงเฮ้ย หรือเราควรเล่นปืนที่ดีกว่านี้หรือเปล่า เช่นปืนสามร้อย แต่ผมอยากเล่นพกไงไม่มันจัดอะเพราะว่า ไม่ก็เอาปืนมันมาให้ได้นะครับแค่นั้นเอง นี่ไงเจอกูหัว ครับ หนีหนีหนีแบบมีสเต็ป เฮ้ย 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 นี่ไงหัวทุกดอก แตก มึงตาย เฮ้ยไม่ตายเฮียไม่ได้ปืนไอ้สัตว์อยากได้ปืน ปืนแม่งแรงจัดปืนมันอะ เสียดายนะครับไม่ได้ปืนเจอกูสวนอะสวนหัว เฮ้ยถือยายิงไอ้เหี้ยไม่ได้ถือยายิงไปนานละ ตายเหี้ยเนี่ยไม่รอด เฮ้ยรอดเฉย มาดิ เฮ้ย เก็บของก่อนแล้วกัน เราได้สามร้อยมาฟินๆเซตเล็กอะไรพวกนี้ก็เออ เขาเรียกว่าอะไรวะมันก็ได้นวลนะครับ ได้หัวสามร้อยแล้วก็ได้อะไรอีกวะ ได้ตัวมานะครับตัวเขาเรียกว่าอะไรแปดเอ้เก้าแปดจุดศูนย์นะครับก็ยังดี เก็บพวกโล่นะครับครับครับกระเป๋า ไป let's go พกเนี่ยก็มันผมบอกเลย
เอายี่คนช้าไอ้ควายโดนแบนแน่คนช้าไอ้เหี้ย
สไนไม่ค่อยมันเท่าไหร่ผมเลยไม่มาผมเลยไม่ ผมเลยไม่เล่นนะครับ
โดนแบนแน่
อะไรแต่งเนี่ยวะ
เดี๋ยวเซ็นให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวบอกเซ็นให้เพื่อนก่อน
นัวจัดนัวจัดนัวจัด โอเคแค่นี้ก็ได้นัวแล้วครับ
ไหนคนไหนค้างคนไหนค้างตายอ่ะ โหที่เราอ่ะ
โอ้โหเชี่ย มึงแน่ใจเหรอเอาพกมาวัดอะสไนมึงยังแรงกว่าอีกนะเพื่อน
ผมว่าจริงจริงนะ
เออโอเคพกมึงแรงจริง <laughs> ตาย มึงไม่รอด มึงไม่รอดมึงไม่รอดตายสองเป็นเฟน
นะครับ
มาไอ้หนุ่มมึงมา
ไม่เตะหน่อยเพื่อนไอ้พวกที่แบบวิ่งตัวเปล่าเพื่อน
เฮ้ยมันตื่นมันน่ะ มาดิขึ้นมา โอเคมีสองตัว ผมชอบเซิร์ชในที่มันวิ่งยิงได้เลยแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาดิ ลากหัวนะหนุ่มลากหัวนะ ลากหัวนะ มาดิ เฮ้ยกูยิงเฮ้ยมีความปานเข้าปะเนี่ย
เพื่อนหัวเพื่อนเซ็ตเพื่อน เพื่อนเพื่อนเซ็ตหน่อยเพื่อน
โอ้โหถึกเก
เพื่อนเซ็ตหน่อยเพื่อน
ิน
เอาเก้าเก้าแล้ว
มาพูดนี้
มาดิ
ได้อ่ะ
ไม่แตกอ่ะ
ไปก็ได้ตัวเพื่อน ไอตัวเพื่อน
เกียร์อะไรแตกเกียร์อะไรแตก
ไม่ไอตัวมันมีคนเก็บอีก
ตายไอ้เหี้ยจบ <laughs> ใครยิงวะ
โอเคนี่ไง
เกียร์อะไรแตก
ผมยิงเหรอ ผมยิงมันเหรอวะ
เกียร์อะไรแตกวะไม่ทันครับ
แต่เซตผมถึกกว่าศูนย์จุดห้านะครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ดีเจ็ดไม่ตาย เจ็ดเก้าเก้า สี่ศูนย์
มึงตายมึงตาย
เฮียว่าอยู่จุกไม่พักเลยเฮียครับ
มึงตายมึงตายเอ้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
หัวเก้าจุดสามเจ็ดอ่ะในหัว
เอ้ยพ่อมึงอะมันถึงยังอะ ว่างานนี้ไม่ใช่มีสามร้อยยังกึ่ม
เรื่อง เลยที่อ่ะ
ผมไปเก็บก่อนแล้วกัน จะตายห่า
เฮ้ยมึงเอาอาพินานี้
ไอ้เชี่ยมีสามร้อยโคตรกาก อะไรวะ มันกากใช่ไหมทุกคน ไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าเลยโอ้ยเก้าเก้ามาอีกแล้ว เฮ้ยเก้าเก้า ได้เลยโอ้โหมันออกแล้ววะทุกคนเอาไงดีวะ มาออกก็ออกวะ ผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ มันต้องประมาณสามชุดอะ
ฮัลโหลดีเรียวเงียบเลย
สี่ชุดอะ อ่า โอ้โห ถ้ากูเอาแบบ พวกพกพงพกพันมานะ
เรียว
มัน มันต้องขี้อะ
เรียว
ผมบอกเลย
ผมหน่อย
เฮ้ย ใครที่มาวะ
ทีทีที
ชื่อคุ้นจัด ชื่อเหมือนเพื่อน ไอ้เพื่อนน้องผมเลยนะ โอ้กลัวไม่ไหว <laughs> ไอ้เหี้ย มีสเต็ปด้วย โอเค ยิงไม่เข้านะครับ ไปกว่า ยิงไม่เข้า เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเซตก่อนแล้วกันนะครับทุกคนไป ไปนะครับผม ผมต้องเล่น เก้าเก้า นะ ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ แล้วก็น้องผมมาเล่นด้วยนะ เติบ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  เพราะไอ้เซตเมื่อกี้ที่มันยิงกูแบบสองเม็ดอะ สองเม็ดครึ่งตัวละ ดังนั้นต้องเล่น เก้าเก้า ถึงจะสู้ไหวนะครับ มาดูกันว่าพวกมันยังจะเล่นอยู่ไหมนะ ตึ๊ดตึ๊ดน่าอยู่ตึกเล็กแหละนะ ไปเพื่อน ขอให้เก้าเก้าแตกสักหน่อย เก้าเก้าอยู่ไหน เก้าเก้าอยู่ไหน ฟังเสียง ฟังเสียง เจอแล้วแหละเสียงอะ แตก ไอ้ชิ้นนี้เก็บของ
จะไหวยังไงอะทนายกับพก
ว้าว ได้ของ ได้เก้าเก้ามา
เหี้ย
บอกแล้ว
เก็บของให้หมดเลยเพื่อน
โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ผมไม่อยากตบต่อนะ เพราะว่า เอ่อ ปล่อยเขาเล่นไปนะครับ พวกเซตเล็กๆนะ ได้ของ ได้ของ
ว่าไงผมไม่ดิ
ได้เก้าเก้ามา โอเค
มันจะไหวยังไงทนายกับพก
ก็ผมเห็นเก้าเก้า มันก็นึกว่าเซตเท่ากัน ผมไม่รู้เหมือนกัน
หาที่เพิ่มดิ
อ๋อ มันไม่ได้เซตเท่ากันหรอ เซตผมมันถึกกว่าหรอ <laughs> เฮ้ย นี่ไม่รู้จริงนะเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเซตนี้กัน อ๋อ ผมเปลี่ยนให้แล้ว ผมเปลี่ยนให้แล้ว โอเคปะ ไม่รู้ไง เฮ้ย อะไรฟัน อะไรสะกิดกูวะ มา มา เล่น เล่นเซตที่เขามาแตกแล้วกันนะครับ เอาเซตมันไม่เท่ากันหรอเมื่อกี้ แล้วทำไมปืนมันแรงแรง แตก ฮะ เอ็ก ขึ้นเหรอ ไหนวะ ไหน เอ็ก วะ อ๋อ เซต เซตเท่ากันนะ
ใครได้ของเพื่อนบ้าง
ครับ เอ็ก มา เอ็ก มา เอ็ก มากูก็หนีดิ
โห
เอ็ก มาก็เล่น เอ็ก นะครับ มาจัดไป
อีอีได้อะไรบ้างเมื่อกี้เนี้ยไอ้ดุ้งเดีย
เอ็ก ก็ต้องเล่น เอ็ก นะครับ ไม่เป็นไร เป็นเป็น เราต้องจัดการหน่อย ครับ ไป เอ็ก มาแล้วก็ต้อง เอ็ก กลับ ใช่ไหมน้อง ตามพี่มา ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มตามพี่มา โอ้โห ไม่เป็นไร เราโซโล่ก็ได้นะครับ ปกติเราก็โซโล่อยู่แล้ว
เนี่ยวันเข้าตัวมาเก็บของเว้ย
โอ้ยกูเห็นกูเห็น
ใครเข้าตัววะ เนี่ย
กูเห็นหนึ่งลาย
ใครเข้าตัววะ ไม่ชอบไปเก็บของ อยากอยากขึ้นกับโปรอยู่อยากได้ปะ
อุ้ยมืดเลยเฮีย หนีดีกว่าหนีดีกว่า
พี่สุดวอซีเต็มในสนามไปเลยพี่ น่าขึ้นจัด
ไปปะขึ้นมาเลยเปล่า
ปืนอะไรวะไอ้เชี่ยโคตรแรง
ตีเราขึ้นมาตีเราอ่ะ อย่างงี้อย่างงี้ครับ
ผมว่าไม่ไหวว่ะตึกเล็กอะ
หาที่เล่นหาที่เล่น
หาที่เล่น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 
ตีเราขึ้นตีเราขึ้นมามามาตีเราขึ้นเดี๋ยว
มาดิ
หาที่เล่นในพวกไทย
เย็บปั๊บปั๊บปั๊บ
ตะลนตะกันนัวตะลนตะกันนัว
เราจะรอ
ฮะ
เออ
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์เมมไอ้สัตว์ไม่ตาย
มันมีคนได้ยิงไหมนี่
อะไรวะ หรือผมยิงตัวมันเลยไม่เข้าหรืออะไร มันต้องยิงหัว
เซตมันไหว
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์เมมไอ้สัตว์ไม่ตายเฉย
ครับผมครับ
ไอ้ผมเมมจริงเมื่อกี้เออเกือบตาย
แล้วตีเราจะขึ้นอีกปะ
อะไร
กูหนีก่อนแล้วไอ้เหี้ยปืนเหี้ยไม่รู้ลาบาเลตอะไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย
ได้อะไร ได้อะไร พี่เลยมีคนเล่นเย็นมัน
กูไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า
ได้ กระเป๋า
กูไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า
เพราะกูว่าไม่มีกระเป๋าใส่เหมือนกัน
ไปแล้วจ้าไอ้เหี้ย
ตึกใหญ่เซ็ตอะไรหมวกกันอ่ะ
อ่ะงั้นไปไหนแล้ววะบาเลตอะหาบาเลตก่อนนะครับ ว้าว ถอยมาน้อง เย็กแตกว้ายได้ อี เอ็กซ์ ได้ อี เอ็กซ์ ได้ อี เอ็กซ์ สู้ อี เอ็กซ์ ฟินฟิน ไอ้ที่คลิปนี้ อี เอ็กซ์ แตกแล้ว
โหลพี่พี่ซีเรียส พี ไอ เอสพี่
แตกเก้าเก้าแตก
ใครหัวพี่เลยพี่
กูได้เก้าเก้า ยังไม่ได้ตัวว่ะทุกคน
ครับพี่ครับพี่เล่น อี เอ็กซ์ พี่
พี่ซีเรียสตีหน่อยพี่เป็นหนึ่งพี่ลูก
ไม่ได้ตัวไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ยืนนี่แป๊บเดียวเอง ยืนกินข้าวแป๊บเดียวได้เลย
ถือว่าฟินอยู่แล้วไปขึ้นต่อถ้าแตกเราก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยน่าจะตัวนี่ไปนะน่าจะตัวเก้าเก้านะครับ
กินข้าวแป๊บนี่
ไปขึ้นต่อ ไปน้องเลิฟ มันเป็นใครมันเป็นใครมายิงกูเนี่ย
เหรอพี่เหรอครับเลขแปดหาพี่ครับพี่เล่น อีครับ
โหลครับโหลครับชิ้นนี้เก็บของสวยน้อง หู
นี่หน่อยพี่หาพี่หาพี่เล่นของใหญ่หน่อยครับ
อ๋อไอสัตว์นึกว่าเซต
หาพี่เล่นของใหญ่หน่อยครับพี่ เลขเจ็ดครับ
ตายหมด
หัวพี่อาร์ตนะ
พี่ว่าพี่พี่ว่าดูห้าสิบให้ผมได้ป่ะ
มามา มารอมันออกนะครับ
ห้าสิบตัว
ตายกูตายกูตายกูตาย รับรับด้วยเน็ต อี เอ็กซ์ ไปเล่นด้วยนะ
หาตี้หาตี้
หนีหนีหนีหน
หาตี้เล่น
ี
อี เอ็ก ครับ
ผมไม่อยากแตกหรอกนะ โอ้โหแล้วใครไปปรับภาพอัลต้าให้กูเนี่ยไอ้เหี้ย
คือจะเล่นกับเขาเลยอ่ะจะไม่ไป
โคตรแหลก
ไม่ขออีกที่ดิ เน้นขายอ่ะ
ไอ้น้องอยู่ไหน หนีก่อนนะครับฟันฟันเราไม่เข้าเลยนะไม่เข้ากับเหี้ยแล้ว
เขายังไม่ขึ้นเลย
สวยน้องเลิฟ ผมรู้สึกผมแหลกมากเลยนะเพราะว่า แตก เอ้ากูไปนอนทำไมอ่ะ ไอ้ผมไปกดนอน เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจจริงอะเนี่ยโอ้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็
ทางนั้นจัด
บ๊ายบาย